งพลัง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ราคาขึ้น
พ่อแม่ฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ
คุณเบญจพร
อ่าคนหน่อยมาเช็คซาวด์นะครับผม
ตั้งชีวิตถวายวัดหนึ่งแสนสองร้อยบาท
คนหน่อยมาเช็คซาวด์นะครับ
สาธ
เนื้อครับบรรยากาศ
อยู่ไหน
ุ
มาแล้วคนมาหลายแล้วครับ
คุณเบญจพ ร
สาดเต็มอาญาแล้วครับมาเลยครับมือในงานฟรีนะครับ ผมสอดแจ้งนะครับ
ผมนะ
คนไหนเป็นพระคนไหนเป็นโยมวะนี่
ก็ดูเอา
ไม่ฟังเสียงแยกไม่ออก
สอดแจ้งนะครับผมมันนี่ที่บ้านหน้ากลางนะครับ ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับงานฟรีนะครับผมงานฟรีสอดแจ้งนะครับ สาดกำลังไหลนะครับผมมาเด้อครับบ้านไก่เรือนเคียงครับผม
ใครใครใคร
ที่สำคัญนะครับแขกรับเชิญศิลปินรับเชิญนะครับ
เขา
พี่แมนมณีวันนะครับ
เขา
เอออ้าว
ก็เพราะ ก็เพราะว่าเขาสาวน้อย
อันนี้รอรอ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นญาติโดยสายเลือด
คนหน่อย check sound นะครับผม
หรือว่าไม่ใช่ภาษาโลหิตเนาะ
โดยสายโลหิตหรือญาติโดยญาติธรรม
คายอ้อนะครับคายอ้อสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับ
วิสาสาปะละมายาติ
ทุกโรงภาพยนตร์
ความคุ้นเคยเป็นลูกเขยไม่ออกคำ
ครับพ่อแม่ตามมาได้ครับ
หลวงพ่อ หลวงพ่อเอาดับวงเลยสิเอาใหม่สิ
มื่อนี้อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสนะครับ
มาต่อกรกับพระมาแน่
นี่เห็นพระจันทร์แล้วนะครับ
เอาใหม่ อิสาสะปรมายันติความคุ้นเคยเป็นลูกเขยให้ออกคำ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ
ไปอยู่ที่สารคามนี่โอ้สาวๆมันจ้องเอาหมดเลยนะ
นี่
นะครับ
ถ้าพูดภาษิตนี้ นึกถึงเรื่องชีกันเอง
โอ้ย
อันนี้รอรอคนหน่อย
สัตว์บกกับน้ำสัตว์อะไรมากกว่ากัน
check sound นะครับผม
ฮะ
check sound ลองไม้นะครับ
อนุโมทนาเด็กหญิงมัชชุมาศแสนดี
กับมงตั้งดี
โอ้เธอได้แล้ว
ลองไม้นะครับ
พูดหมด แล้ว
check sound นะครับ
สาธุ
สาธุยกมือไหว้สิเออยกมือไหว้สาธุ
นั่นเขาทำบุญแล้วเขาซื้อบัตรการกุศลยัง
นี่แหละ ถูกต้องซื้อแล้วไงใส่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เนี่ยมาเช็ค check sound ครับผมมา check sound
พระยังไม่เห็น
เออ
นี่นะครับ โอ้ยแม่ไปตามนะครับแม่น้อง check sound ว่าแม่น้องฮักเพลงมานอครับแม่ไปตามแม่ครับนะครับบอกน้องเขามา check sound ไหมนะครับ
ขอโทษว่าไป
ลองไหมนะครับ
ธรรมะไปเลยธรรมะของวัดไม่ใช่พระมหาสมปองแต่วันนี้พระมหา โทษ
ละพอ แต่นั่งเก่าแล้ว สิองอาจพระคาถา
check sound นะครับผมไป check sound นะครับ
นำส่งมาให้
และเอาวิชามนต์ดีเป่าไป ให้ทิ้ง ไป และคนที่ไม่ทิ้งใจน้องส่งไปลองใจเจ้า
ฮะ
และหากบุญถึงได้อยู่สอ
แม่นครับแม่น เสือบ่ครับเสือเบิดอยู่ครับบ่ทันได้เฮ็ดใหม่ครับเสือเสือน้องบ่ทันได้เฮ็ดใหม่
น ขอพรให้ แม่นส่งมา ขอพรให้
เดี๋ยว
แม่นส่งมาโอ้ยเด้น้อง
เช็คซาวด์นะครับ
โอ้ยนะโอ้ยน้อง โอ้ยละ
พระบูรพาจารย์ของพวกเราวัดวัดแจ้งสว่างบ้านตะการที่นี่
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ one two three
อาจจะนี้จะเสียงมอนิเตอร์นะครับผม ให้ท่านอาจารย์ผมไปก่อน
ขออนุญาตเช็ค sound นะคะ โอมจงรักจงหลงจงเสน่หา จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองรักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้หำห้องรักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้หำห้องมนต์หน้าหน้าทองจงไปต้องบักหน่วยใจ ให้หลงไหลยามเมื่อได้เห็นหน้าให้งามดังจันทรายามเจรจาปราศัยให้คิดถึงแต่หน้ากูบ่เห็นกูอยู่บ่ได้ให้คิดถึงแต่หน้ากูบ่เห็นกูอยู่บ่ได้นางควรครางสะอื่นให้หลงไหลใจไฟหา โอ้ยเดชายขอจงดลให้มาวนมาไกลให้มาลงมาแลนมานั่งให้กินอ้อยเสกมาลอยขึ้นฟ้าให้เป็นฟ้าเก็บน้ำเป็นงามแม่นาองค์พลาให้คนหลงรักให้คนอยากไปปองสะกดใจให้ใครก็มองสะกดใจให้ใครก็มองและใครก็ต้องห่วงหารำพันทุกวันก็กินนอนบ่ได้พระรามเป็นการสะกดให้ไฟฝันเสน่หาในอรวรรณเสน่หาในอรวรรณผู้ใดพบผ่านให้ต้องมนต์คาถาเดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่เดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่ท้องคาถาเอาไว้สะกดให้บ่ลืมฟ้าห้องตั้งใจฟังเบิ่งฟังเสียงฟ้าสำเนียงลอยวนไปถึงคนทางนั้นฝันเอ้ยฝันฝันเอ้ยฝันไหลเจ้าฝันเจ้าไฟฝันเอ้ยฝันฝันเอ้ยฝันไหลเจ้าฝันเจ้าไฟจิตใจให้เอิญหาทองอยู่บ่เศร้าคำปากบอกให้มีแต่ความจริงคำปากบอกให้มีแต่ความจริงหากผู้หญิงคนเดียวบ่เที่ยวไปเอาหลายบ้านบ่เที่ยวไป โอ้ยหลายบ้าน
อนุโมทนาพ่อวาทาสีสร้างที่ดินถวายวัดหนึ่งแปลง
ในช่วง check sound นะครับผม check sound ลองไมค์นะครับลองไมค์
หนึ่งร้อยบาท
สาธุ
ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาให้เป็นราชา
ครับ ราชาที่ดิน
บรรยากาศโอ้แม่มากเยอะแล้วนะครับมาเด้อเข้ามาเด้อครับบ้านไกลเรือน
มีนาดอนให้เขาทำ
มีนาดำให้เขาเกี่ยว
เคียงนะครับผมงานฟรีนะครับ สอดแจงสอดแจงศิลปินรับเชิญพิเศษพิเศษนะครับวันนี้
มีพื้นที่สร้างคอนโดเดี่ยว
พี่แมนมณีวันนะครับ
ตึกสูงสู
ศาสตร์เริ่มไหลแล้วครับผม
งให้เขาได้เช่า
ท้องฟ้าท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ
เราก็ได้ ค่าเช่ากินสบาย
ท้องฟ้าบานนะครับ
ถูกต้องอ่า
อ่า
เอาช่วยกันเขียนก็ได้นะครับ
หน่อยลองรอบเดียวนะครับผมเช็ค
นะ
เช็คซาวรอบเดียวผ่านนะครับ
เออขอบคุณถูกนะครับ
อืม
ง่ายดีครับเขียนคนละใบ
มาแล้วครับมาแล้วครับเด้อเหมือนแรกนะครับ
ตู้เย็นหนึ่งเครื่อง
พี่แมนมณีวันนะครับ
โอ้พัดลมแอร์หนึ่งเครื่อง
ไง
พัดลมไอน้ำ
พัดลมไอน้ำมันไม่
อนุโมทนา คุณพลอยนภาบำรุงเชื้อ เป็นเศรษฐีที่นาหนึ่งแปลงหนึ่งร้อยบาท
เป็นราชินีที่ดิน
โอ้ ต้องเป็นราชินี
อ้าวผู้หญิงต้องราชินี
โอ้มหาราณี
เตรียมความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอ่าเตรียมความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะพร้อมจะทำการแสดงแล้วนะครับผม
อย่าให้พูดกลับนะอย่า
เออมหาราชา
นี่พ่อพ่อแม่ชมบรรยากาศ
อ้าวนี่ราชาตัวจริง
มุมไกลๆนะครับ
นี่มหาราชาที่
ราชินี เออ
โอ้ ผู้คนมานี่
อนุโมทนามหาราณีคุณกมลชนกภาคพรหมพร้อมด้วยครอบครัวสร้างชีวิตหนึ่งแปลง
คิดว่าอายะเลยเหรอครับมื้อนี้ครับ มา
หนึ่งร้อยบา
ทำบุญได้บุญได้ฟังลำนะ
ท
สาธุ
ฟังลำไปน้ำได้บุญไปพร้อมนะครับผม
ขอให้เป็นเศรษฐีที่นา
เป็นราชินีที่ดินนะลูกนะ
นี่มีผ้าป่าลอยฟ้า
เออขอมีนาดอนให้เขาทำ
มีบัตรการกุศลนำนะครับ
ขอมีให้ได้นาดำให้เขาได้เก็บเกี่ยวเยอะ
นี่พ่อแม่เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มปูสาดปูยังกันหลายแล้วนะครับ
เออ ขอมีนาดำให้เขาเช่า
นั่งฟังลำ
ๆถูกต้อง
มีที่สร้างทาวน์เฮาส์ให้เขาอยู่
นะครับผม
ปล่อยเงินกู้นอนกินดอก
เยี่ย
อ่ามุมไกลๆนะครับ
สบาย
สบาย
อนุโมทนาเด็กหญิงพุทธภาจิหา สร้างที่ดินถวายวัดสี่ไร่ห้างานหกตารางวา
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ไว้แค่นี้นะครับผม มาเด้อครับมามามาไกลๆมาให้กำลังใจกันหลายๆนะครับ
สาธ
สถานที่กุว้างขวางนะครับผม
อย่าได้ต่ำกว่าคน
อย่าได้จนกว่าใคร
ให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ
ที่สำคัญชมฟรีนะครับชมฟรี
ได้รางวัลที่หนึ่
สอดแจ้งคือเก่าครับ
สาธุ
ง
อ่า
สาธุสาธ
นี่นะครับเดุ้ อค่ายอ้อนะครับค่ายอ้อ
แล้วเอามาถวายอาตมาด้วยนะ
ภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อนะครับ
ไม่ต้องสร้างโบสถ์หมดเลย
สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับทุกโรง
เอานะสร้าง
เอา
ภาพยนตร์
โบสถ์
โบสถ์หมดเลย
โฉนดที่ดินเป็นสินเป็นทรัพย์
อ่าใครพ่อแม่รับชมอย่างมีความสุขนะครับผม
เป็นที่รองรับอุโบสถ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เป็นที่สร้างโบสถ์ อย่างนี้
นี่